มอเตอร์ไซค์ยอดเยี่ยมแห่งปี Bike of the Year สองพันยี่สิบห้า by MotoRival มีอะไรกันบ้าง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival ตามธรรมเนียมนะครับ ทุกสิ้นปีเนี่ยทางทีมงาน MotoRival เราจะมาคัดเลือก Bike of the Year ครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่ยอดเยี่ยมนะครับแห่งปีโดยทางทีมงานเราเป็นผู้ตัดสิน และเกณฑ์ปกติครับเราจะให้รางวัลด้วยกันเนี่ยคือแค่ สอง รางวัลเพียงเท่านั้นเลยนะครับ ก็คือรถในฝั่งของไม่เกิน สี่ร้อย ซีซีที่เป็นรถเล็ก แล้วก็ สี่ร้อย ซีซีขึ้นไปครับ ก็คือรางวัลของรถบิ๊กไบค์นะ แต่ในปีนี้ขอเพิ่มมาอีกหนึ่งรางวัลครับ ให้ทางแอดจ๋าเนี่ยมาคัดเลือกรางวัลด้วยตัวเขาเองนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆน่าจะเห็นแอดจ๋าเนี่ยออกกล้องมากขึ้นนะครับ เริ่มมีการรีวิวรถแล้วนะในปีนี้และปีหน้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยผมตั้งเป้าจะให้แอดจ๋าครับรีวิวรถมากขึ้นอีก ดังนั้นครับเลยขอเพิ่มรางวัลที่สามฮะให้ทางแอดจ๋าเนี่ยเขาเป็นผู้คัดเลือก Bike of the Year ในส่วนของตัวเขาเองที่ได้ทดสอบแล้วชื่นชอบที่สุดนะครับผม ซึ่งเกณฑ์ในการคัดเลือก Bike of the Year นะครับทุกปีเราต้องบอกก่อนเลยว่าจะต้องเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เปิดตัวในปีนั้นๆ อย่างปีนี้ก็คือจะต้องเป็นมอเตอร์ไซค์เปิดในไทยปี สองพันยี่สิบห้าฮะและทางทีมงานเราจะต้องได้ทดสอบมันมาแล้วด้วยนะครับในปีนี้อ่าและเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ผมจะพูดถึงรางวัลแรกเลยก็คือ Bike of the Year ในฝั่งของรถเล็กครับ เรายกให้ Yamaha pg-1 ซึ่งเปิดตัวไปในกลางปีนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจยุคปัจจุบันเนี่ยมันแย่นะครับ หลายคนที่จะต้องใช้เงินซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งครับ จะต้องมองถึงความคุ้มค่านะครับ ทั้งเรื่องฟีเจอร์ฟังก์ชัน คุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไป ซึ่ง Yamaha pg-1 ครับมีการอัปเกรดสเปคทั้งในเรื่องของระบบ เอ บี เอส แล้วก็มีการขยายนะครับสวมยางขนาดกว้างขึ้นฮะแล้วก็ตัวหน้าจอครับก็ปรับมาเป็น Full Digital แล้ว ทั้งหมดนี้นะครับที่มีปรับปรุงตรงเนี้ยแค่ เอ บี เอส อย่างเดียวผมมองว่าค่าตัวน่าจะต้องบวกเกินครึ่งหมื่นแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าทาง Yamaha กลับตั้ง pricing ออกมาได้ดีมากๆเลยก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ ไม่ข้าม หกหมื่น ค่าตัวถูกกว่าเดิมร่วมๆ เจ็ดพัน เลยทีเดียวนะครับอ่าดังนั้นอ่ะไม่แปลกใจเลยที่ Yamaha pg-1 ทางทีมงาน MotoRival เราให้เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้แล้วก็ได้ในฝั่งของ Bike of the Year รถเล็กไปครองครับ ขยับขึ้นมาในรางวัลที่ สอง ครับ ก็คือรางวัล Bike of the Year ในส่วนของรถ Big Bike ผมยกให้ z เก้าร้อย โฉมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เนื่องจากรถ Big Bike ในปีนี้ก็มีการเปิดตัวหลากหลายรุ่นนะ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีครับผม ซึ่ง z เก้าร้อย เนี่ยเราต้องบอกเลยว่ารอมันนานมากครับ จากการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ อี ซี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ ในไทยเปิดตัวตามหลังถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยทีเดียวครับ แต่ว่าการมาครั้งเนี้ย Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยทำการบ้านมาอย่างดีแล้วครับ ก็คือ set pricing ออกมาตีกับคู่แข่ง Mid Size หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ แต่คุณได้พิกัด เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ครับ อีกนิดนึงเนี่ยก็จะเต็มลิตรแล้วนะฮะ และความแรงต้องบอกว่า เทียบระดับน้องๆ Super Naked เลยทีเดียว เทคโนโลยี ไอ เอ็ม ยู หก แกนก็คือยกมาจากพวกเทคโนโลยีรถซูเปอร์ไบค์ทำให้ได้ในเรื่องของออปชั่นความปลอดภัยต่างๆ มากมายนะครับ เทคโนโลยีช่วยเนี่ยมีมากจริงๆครับ ในค่าตัวที่เปิดออกมาคือ สามสี่เก้า และมีโปรพิเศษสำหรับ ช่วงแรกคนที่ออกรถครับ ลดลงไปอีก หมื่นห้าพัน เหลืออยู่ประมาณ สามสามสี่ นะ เรียกได้ว่าแพงกว่า Mid Size หกร้อยห้าสิบ เพียงนิดเดียวเท่านั้นได้ทั้งเรื่องของความแรงเทคโนโลยี ไอ เอ็ม ยู นะครับ มี Cruise Control อีกช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายครับ ดังนั้นครับ ผมมองว่า kawasaki z เก้าร้อย เป็นการ comeback กลับมาทำตลาดได้ดีเยี่ยมจริงๆ เพราะว่า เอ็ม วาย สองพันยี่สิบห้า นะครับ จองหมดสต็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอ่ะจะต้องรอ เอ็ม วาย ยี่สิบหก ครับ ซึ่งกว่าจะส่งมอบนะ ก็ประมาณไตรมาส สอง ของปีหน้า สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวนะครับดังนั้นผมจึงยกให้ kawasaki z เก้าร้อย เป็นรถ Bike of the Year ในฝั่งของ Big Bike ปีนี้ และมาต่อกันที่รางวัลที่ สาม ครับ เดี๋ยวผมจะขอให้อาจารย์เนี่ยมาเป็นผู้พูดให้รางวัลเองครับ
และก็มาถึงรางวัลสุดท้ายค่ะ คือรางวัล Bike of the Year สองพันยี่สิบห้า ของจ๋าเองนะจ๋าต้องบอกก่อนนะว่ารางวัลนี้ขอให้เป็นแบบว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไป เพราะว่าจ๋าเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ แล้วรางวัลนั้นก็คือ Honda Rebel สามร้อย e-clutch นั่นเองค่ะอ่าเพื่อนๆทายถูกกันไหม เพราะว่าจ๋าเป็นคนอย่างที่บอกค่ะเป็นคนที่ตัวเล็ก Rebel สามร้อย เนี่ยเป็นคันที่เบาะเตี้ย ขาถึงน้ำหนักเบา มือใหม่อย่างจ๋าก็ขี่ได้ เพราะว่าด้วยความว่าจ๋ากังวลในเรื่องของการขับรถที่มีเกียร์กำคลัตช์แล้วมันดับใช่ไหมคะ แต่คันนี้คือขี่ได้แบบง่ายมาก ไร้กังวลในเรื่องของรถดับอย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งจ๋าก็รีวิวเอาไปเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆคนไหนอยากไปรับชมเดี๋ยวแปะลิงก์ปุ่มตัว ไอ ไว้ให้ด้านขวาบนนี้เลยนะคะ ไปดูย้อนหลังได้ เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีรางวัลในใจ Bike of the Year สองพันยี่สิบห้า คันไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๋าก็อยากรู้เหมือนกันทีมงานเราก็อยากรู้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าอ่ะแล้วก็ขอฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival กันด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรน่าสนใจมานำเสนอกันอีก วันนี้จ๋าและทีมงาน MotoRival ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย